สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันพุธที่ 3 เมษายน 2567 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ข่าวลือร้อนๆไม่ต้องเติม ไม่ใช่น้ำมันครับ แต่เป็นเสียงสสในรัฐบาล นั่งยันนอนยันกันไป นายกเศรษฐาบอกว่า ช่วงนี้ข่าวลือเยอะ ยืนยัน 314 เสียงแข็งแกร่งพอ ไม่จำเป็นต้องเชิญพรรคประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาล ข่าวนี้ว่าไปแล้ว ทำให้พรรคประชาธิปัตย์หน้าม้านพอควร เพราะคนเขาสงสัยกันว่า พรรคประชาธิปัตย์ยังคิดจะร่วมรัฐบาลเพื่อไทยอยู่หรือไม่ ขณะที่แกนนำพรรคประชาธิปัตย์ก็อมพนำไม่ตอบให้ชัดว่า ไม่มีทางที่พรรคประชาธิปัตย์จะร่วมรัฐบาลกับระบอบทักษิณเหมือนที่นายหัวชวนเคยย้ำแล้วย้ำอีก ภาพมันจึงออกมาว่า อยากจะร่วมแต่เขาไม่เอาเสียมากกว่า ฉะนั้น ถึงเวลาที่พรรคประชาธิปัตย์ จะกลับมาอยู่ในลู่ในทางที่ควร ทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านที่แข็งแกร่ง อย่าไปรอฟ้ารอฝนเดินสู่เส้นทางแห่งความเสื่อม เพราะถ้าเสื่อมกว่านี้ โอกาสแก้ตัวแทบจะไม่มีอีกแล้ว ครับ ช่วงนี้ข่าวลือเยอะจริงๆ แถมยังมาเป็นแพ็กเกจ ไม่ว่าจะเป็นปรับครม.รัฐประหาร คงเพราะเข้าสู่บรรยากาศการซักฟอกรัฐบาลกระมัง แม้จะไม่มีการลงมติ แต่หากฝ่ายค้านดันมีใบเสร็จมัดคนในคณะรัฐมนตรี มันก็เป็นเรื่องอยู่เหมือนกัน แม้โอกาสจะน้อยนิดก็ตามที การปรับคณะรัฐมนตรีหลังการเปิดซักฟอก เมื่อดูอายุรัฐบาลแล้วยังก้ำกึ่ง เพราะบริหารประเทศมาร่วม8 เดือน จะบอกว่าเร็วไปก็ไม่ได้ หรือถึงเวลาเหมาะสมแล้วก็ไม่เชิง แต่หากดูฝีมือการบริหารว่ากันตามตรงสอบตกเป็นแถว โดยเฉพาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังไม่เอาอ่าว คงจะเป็นรัฐมนตรีคลังคนแรกในประวัติศาสตร์โลก ที่ใช้ความพยายามอย่างหนักในการบอกกับประชาชนว่า เศรษฐกิจของประเทศกำลังวิกฤตหนัก จะต้องทุ่มเงินกว่า 500,000 ล้านเพื่อแจกประชาชนหัวละหมื่น ขณะที่ธุรกิจขายบ้านของนายกกลับโกยรายได้เป็นหมื่นๆล้านบาทกำไรเข้ากระเป๋าหลายพันล้านบาท ปี 2566 ฟาดไปกว่า 6,000 ล้านบาท ถ้าเศรษฐกิจประเทศกำลังจะชิบหาย ขายบ้านได้กำไรงามอย่างนี้หรือครับ กระทรวงการคลังวันนี้ก็เริ่มมีอาการแปลกๆสนองนักการเมืองจนลืมไปว่าในอดีตเคยติดคุกแทนนักการเมืองยกเข่งกันมาแล้ว โพสต์ของสมชัยศรีสุทธิยากร อดีตกกต.วันนี้ ผันตัวมาเป็นผู้เชี่ยวชาญงบประมาณแผ่นดิน แฉให้เห็นถึงความผิดปกติที่กำลังเกิดขึ้น จับตาแผนการคลังระยะปานกลาง เมื่อข้าราชการกระทรวงการคลังเลิกความเป็นมืออาชีพ ปรับได้ตามความต้องการของนักการเมือง แผนการคลังระยะปานกลาง เป็นแผนแม่บทในการบริหารการคลังและการจัดทำงบประมาณภาครัฐ เป็นแผน 5 ปี เพื่อประเมินรายได้ รายจ่าย วงเงินกู้ และสถานะหนี้สาธารณะของประเทศ การปรับแผนให้ทำปีละครั้ง หลังสิ้นปีงบประมาณ ดังนั้น แผนฉบับใหม่จะถูกเสนอครม.ราวเดือนธันวาคมปีนั้น หรือมกราคมปีถัดไป รัฐบาลประยุทธ์อนุมัติแผนไปแล้วเดือนธันวาคม 2565 พอเดือนกันยายน 2566 รัฐบาลเศรษฐาก็มาแปลก ครั้งที่ 1 ขอปรับแผนการคลังระยะปานกลาง เพิ่มเงินกู้ไปอีกแสนล้าน เพิ่มประมาณการรายได้ ซึ่งไม่รู้ว่าจะหาได้หรือไม่อีก 30,000 ล้าน ทำให้งบปี 67 เพิ่มจาก 3.35 ล้านล้าน เป็น 3.48 ล้านล้าน พอถึงเดือนธันวาคมปี 2566 กระทรวงการคลังก็เสนอแผนการคลังระยะปานกลางของปี 2568 ถึง 2571 อีกรอบ โดยประมาณการรายได้ปี 68 ว่า จัดเก็บได้ 2.88 ล้านล้าน ตั้งงบประมาณรายจ่ายปี 68 ไว้ที่ 3.6 ล้านล้านบาท ขาดดุลงบประมาณ 7.13 แสนล้านบาท เห็นว่าสัปดาห์นี้ไม่เกินสัปดาห์หน้า กระทรวงการคลังจะทำแปลกครั้งที่ 2 โดยนำแผนการคลังระยะปานกลาง ฉบับปรับปรุงอีกรอบ เข้าขออนุมัติจากที่ประชุมครม.ประมาณการรายได้ยังเท่าเดิม แต่งบประมาณรายจ่ายจะพุ่งขึ้นจาก 3.6 เป็นประมาณ 4.0 ล้านล้านบาท โดยเป็นการทำงบขาดดุล เพิ่มจาก 7.1 แสนล้าน เป็น 1.1 ล้านล้านบาท คือต้องกู้เพิ่มในงบประมาณอีก 4 แสนล้าน เพื่อให้มีเงินพอไปแจกดิจิตอลวอลเล็ตปลายปีนี้ รอดูครับว่าจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ มืออาชีพมากเลยครับกระทรวงการคลัง สมัยเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้าน ได้สร้างวาทกรรมเก่งแต่กู้กู้มาโกง วันนี้เป็นไงครับกำลังทุบสถิติที่เคยด่าเขาไว้ทำงบขาดดุล 1.1 ล้านล้านบาท ประชาชนเป็นหนี้หัวโต กองแช่งที่เคยด่ารัฐบาลลุงตู่ว่ากู้อย่างเดียวหาเงินไม่เป็น โปรดจำไว้นะครับ ยุคนั้นโควิดลงยิ่งกว่าโรคหา ทำโลกหยุดชะงัก แต่วันนี้ขายบ้านดีเป็นเทน้ำเทท่า รัฐบาลกลับจะกู้ราวกับประเทศกำลังอยู่ในวิกฤตเศรษฐกิจ เศรษฐกิจโลกกำลังจะล่มสลาย ฉะนั้นหากจะปรับครม.คนที่ควรจะถูกปรับออกคือรัฐมนตรีคลังที่ชื่อเศรษฐาทวีสิน สำหรับข่าวลือข่าวปั้นข่าวปั่นเรื่องรัฐประหารก็มาตามสูตร ในยามที่รัฐบาลกำลังมีปัญหาเรื่องความน่าเชื่อถือ ก็มักมีข่าวแบบนี้แหละครับ แต่อย่าเลย หลายๆคนยังคิดว่าทางออกของประเทศไทยคือให้ทหารยึดอำนาจรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ซึ่งเต็มไปด้วยการคอร์รัปชัน แต่อย่าลืมว่าที่ผ่านมาการทำรัฐประหารก็ไม่เคยทำให้การคอร์รัปชันลดน้อยลงในระดับที่สามารถเรียกได้ว่าสามารถแก้ปัญหาคอร์รัปชันได้แล้วเลย ถ้ารัฐประหารไม่สามารถปฏิรูปการเมือง ปฏิรูปตำรวจ ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ปฏิรูปโครงสร้างทางเศรษฐกิจ ซึ่งก็คือปฏิรูปประเทศได้ ก็ไม่มีความจำเป็นต้องทำ ขืนทำไปมันก็วนในอ่าง สู้เลือกตั้งบ่อยๆ ให้เงินสะพัดยังดีกว่า พวกนักเลือกตั้งอยากใช้เงิน ก็ให้ใช้เงินเสียให้เข็ด พลาดเมื่อไหร่ก็จับเข้าคุก การพัฒนาประชาธิปไตยมันมีพื้นฐานเยอะครับ ลำพังเลือกตั้งอย่างเดียว ไม่อาจพัฒนาประชาธิปไตยได้สำเร็จ เพราะนักการเมืองยังสามารถหลุดเข้าสภามากมาย รัฐบาลที่ดีจึงคือรัฐบาลที่คิดพัฒนาประชาธิปไตยอย่างเป็นระบบ รัฐบาลที่คิดแต่เรื่องแจก หรือรัฐบาลที่คิดแต่เรื่องล้มล้าง เอะอะล้างสมองเด็ก ประหารแม้กระทั่งรากเหง้าของตัวเอง ไม่อาจนำพาไปสู่จุดเริ่มต้นได้เลย ล้วนลัดไปสู่จุดจบทั้งสิ้น ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ